ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ที่ตอบปัญหาให้กับบรรดาแฟนๆรายการที่เคารพได้รับรู้รับทราบอย่างวันนี้เราก็คุยกันว่า จะทำเกษตรดีไหมแล้วก็ทำยังไงนะฮะผมก็เล่าให้ฟังว่าถ้าเริ่มต้นจากไม้ใบไม่ว่าปลูกผักกินใบปลูกไม้ประดับ นะฮะหรือจะเป็นการตัด ปลูกไม้ใบเพื่อการตัดใบขาย อันนี้ก็ เป็นข้อแนะนำนะครับ ท่านผู้ฟังลองดูนะ ไม้ใบบางอย่างเนี่ย ปลูก ง่ายๆนะครับ แต่ว่า ค้าขายกันมาเป็นเวลาช้านาน ท่านเคยทำน้ำใบบัวบกไหม น้ำใบบัวบก เนี่ยครับ ใบบัวบกเนี่ย ปลูก ที่ ชุ่มชุ่มช่ำช่ำ นะริมริมน้ำหรือเดี๋ยวนี้คนที่เขาปลูกนะครับ เขาทำเป็นแปลง ยกแปลงขึ้นมาแต่ เนื่องจากว่าแดดเดี๋ยวนี้มันแรง เขาก็จำเป็นจะต้องขึงสแลนบังแดด นะฮะซึ่งถ้าไม่บังมิดหมดเลยก็อาจจะแผ่นเว้นแผ่น นะครับแล้วก็ให้น้ำชุ่มๆชื้นๆ ต้นไม้ที่คล้ายๆกันอย่างใบบัวบก แว่นแก้ว แว่นแก้วนี่ก็เป็นผักพื้นบ้าน นะฮะลักษณะใบกลมๆนะแล้วก็ผมเชื่อว่าใบบัวบกเนี่ยหลายคนรู้จัก แต่ว่าถ้าเราถกใบบัวบกไปขาย นะครับ มันก็จะได้ราคาหนึ่ง แต่ถ้าเราเอาใบบัวบกมา แล้วเราก็มาแปลง เป็นน้ำใบบัวบก นะครับแล้วเราขายเป็นน้ำใบบัวบก ก็จะได้อีกราคาหนึ่ง ผมกำลังจะบอกอะไรครับ ผมกำลังจะบอกว่า ทำเกษตรเนี่ย ถ้า ขายเป็นวัตถุดิบ มันจะได้ราคาหนึ่งซึ่งต่ำหน่อย นะแต่ต่ำไม่ต่ำก็อยู่ที่มาตรฐานเราตกลงกัน นะ เพราะ สิ่งสำคัญก็คือว่า สิ่งเหล่านั้นเนี่ย เอาไปแปรรูปได้ไหม เออถ้าบอกว่าแปรรูปได้ ราคามันจะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งแล้ว นั่นก็หมายความว่าการแปรรูปผลิตผลผลิตภัณฑ์จากการเกษตรเราต้องปลูกแล้ว ถ้าทำและคิด ได้ครบวงจรก็จะดี ผมยกตัวอย่างมีแฟนรายการเราท่านหนึ่งนะครับ ก็ ทิดบ้วนบางมาไปบรรยายที่ไหนเขาก็ตามไปตลอดแต่ก็ไม่รู้จัก ชื่อเสียงเรียงนามกันวันหนึ่งมีการพบปะสังสรรค์กันในกลุ่มแฟนรายการก็เลยได้มีโอกาสคุยกัน ผมก็แนะนำบอกว่าอ๋อปลูกมะดันเหรอ แล้วไงอ่ะแล้วขายมะดันเป็นผลเหรอ ผมก็ยุเขาบอกว่า ถ้าคิดจะทำมะดันก็ทำมะดันให้ครบวงจร เดี๋ยวนี้ เขาปลูกมะดันเขาทำมะดันลอยแก้ว เขาทำมะดันอบแห้งเขาทำมะดันแช่อิ่มเขาทำน้ำมะดันเขาทำแยมมะดันเขาทำอะไรอะไรผลิตภัณฑ์ต่างๆจากมะดัน นะเยอะแยะมากมาย จน จากมะต้นมะดันซึ่ง ก็ ใช้กินผลสดธรรมดาเพิ่มมูลค่าขึ้นมา มหาศาล นะครับ อ้าวถ้ายกตัวอย่าง คนที่ คนเขามักจะพูดว่า ฐานะไม่ค่อยดีก็คือนาข้าว ถามว่าทำไม เราลองมาวิเคราะห์กันดูสิ ก็เพราะว่าเป็นพืชที่ใช้ปัจจัยเยอะ น้ำเยอะ นะ การดูแลเยอะ แรงเก็บเกี่ยว ขาย แต่ขายได้ราคาต่ำ ใช้หน่วยพื้นที่มาก ได้เงินน้อย นะครับ ปลูกอ้อย ปลูกข้าวโพด ใช้ที่เป็นหลายๆไร่ นะครับ แต่ว่า ผลตอบแทนได้เงินน้อยมาก แต่ถ้าปลูกกล้วยไม้ หน้าวัว แคคตัส ไม้ประดับ ปลูก ที่เล็กๆ ไม่ใหญ่มาก แต่มูลค่าต่อต้นมันมีราคาสูง เรื่องนี้ผมก็ขอยกตัวอย่าง ว่า ในขณะที่ ข้าวแม้ว่าตอนนี้ จะราคาดีหน่อย เพราะว่า มันแล้ง แล้วก็ไม่มีน้ำจะทำนา ผลผลิตออกมาน้อย ราคามันก็เลยดี แต่ถ้าคิดเทียบกันนะครับ ราคาข้าว ราคาข้าวโพด เนี่ยแค่สองอย่างนี้ก็ต่างกันแล้ว นะครับ เพียงแต่ว่าที่แล้วมาเนี่ย จุดจำกัดมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ที่ตลาด นะ เพราะว่าเราเราทำตลาดไม่เป็น ซึ่งเรื่องนี้ภาครัฐ จะต้องมาช่วย ถามว่าทำไม ปลูกข้าวโพดกับปลูกข้าว ใช้น้ำน้อยกว่า ปริมาณน้ำที่ใช้ใช้น้อยกว่ากันเยอะเลย นะครับ ปลูกถั่ว แต่ผลตอบแทน ต่อหน่วย สูงกว่า จนกว่าท่านจะปลูกข้าว แล้วนอกจาก ปลูกข้าวแล้วเนี่ย เราจะเอาข้าวเนี่ย ไม่ได้ขายเป็นข้าวเปลือก แต่เราเอาข้าว ไปขายเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ รวมไปจนกระทั่งถึงเป็นขนม ผมกำลังบอกว่าทำเกษตร ถ้าแปรรูปไม่ได้ ไม่เป็น มันจะมีสินค้าอีกส่วนหนึ่งเสียของครับ ยกตัวอย่าง ถั่วฝักยาว ท่านปลูกถั่วฝักยาว นะ ถ้าปลูกถั่วฝักยาว นะครับ แล้วมันมีบางฝัก นะครับที่ มันโดนหนอนเจาะ เนี่ยเราขายผลสดไม่ได้แล้ว กลายเป็นว่าไงกลายเป็นว่าต้องทิ้ง อ้าว เขาก็ง่ายๆมันมีหนอนเจาะส่วนเดียวเขาก็ตัดส่วนนั้นออก ส่วนอื่นเขาก็ตัดเป็นถั่วท่อนสั้นๆ บรรจุถุงขาย แล้วก็บอกว่าบริการหั่นให้เสร็จเรียบร้อย แต่ความจริงแล้วมันเป็นถั่วที่มีตำหนิ เห็นไหมครับ เราปลูกกล้วย นะฮะกล้วยหอมผิวเช้งกระเดะเลย เราส่งขาย นะครับในตลาด นะครับผิวสวย นะฮะ ไม่มีเชื้อโรคเชื้อรามาลงแมลงขายไปเกรดหนึ่ง แต่ว่า กล้วยที่ได้รับผลกระทบ มันอาจจะ ไม่ทันแก่มันหักมันล้มมันอะไรก็แล้วแต่หรือว่าแม้กระทั่งลูกผลมีตำหนิ อย่างนี้เราก็เอามาแปรรูปได้แม้ว่า กล้วยแต่ละชนิดจะมีการแปรรูปแตกต่างกันไป แต่ก็ต้องแปรกล้วยอย่างถ้าเราพูดถึงกล้วย ครบวงจร ปลูกกล้วย ขายหน่อ ปลูกกล้วยขายใบ นะและปลูกกล้วย ขายเป็นผลสด ปลูกกล้วยขายเป็นกล้วยตาก ปลูกกล้วยขายเป็น กล้วย อ่าที่เรียกว่า กล้วยฉาบ นะบ้านผมสมัยก่อนก็ทำเป็นชิ้นยาวๆแต่เดี๋ยวนี้ถ้าไปทางกำแพงเพชรเขาจะหั่นขวาง นะครับ กล้วยฉาบ และเดี๋ยวนี้กล้วยนะ แทนที่จะขายก็เป็นกอง คนรู้สึกว่าไม่น่ากิน เขาบรรจุใส่ถุงพลาสติก เหมือนกับมันฝรั่งนั่นแหละครับ นะแล้วก็พิมพ์ซองสวยๆ ทำถุงให้มันโป่งๆมูลค่ามันก็สูงขึ้น นี่ครับวิธีคิดเป็นอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่นะครับ ความล้มเหลวของคนทำเกษตร คือ ปลูกไปก่อน ไปตายเอาดาบหน้า สุดท้ายผลผลิตออกมา ผีถึงป่าช้า เขาให้เท่าไหร่ก็ต้องเอาแล้วไม่งั้นมันเน่ามันเสีย นี่มันเป็นซะอย่างนี้ ต่อไปอีกข้อหนึ่งที่ทำให้ทำแล้วประสบความหายนะ คือไม่เคยทำบัญชีครับ บัญชีฟาร์มเนี่ยไม่เคยทำลงทุนซื้อปุ๋ยเตรียมดินอะไรไปเท่าไหร่ปลูกแล้วมันได้ผลผลิตมาเท่าไหร่เนี่ยเราไม่เคยทำบัญชี นะครับผมให้ทัศนะมาอย่างนี้แล้วก็จะบอกท่านว่าอาชีพเกษตรทำแล้วรวยได้ ถ้ารวยไม่ได้ เจ้าสัวระดับโลกเนี่ย นะจากระดับประเทศไปรวยระดับโลกแล้วเนี่ย เขาก็คงไม่ทำเกษตรละครับ นะเพียงแต่ว่าการทำการเกษตรนั้น ต้องรู้ว่าสเกล หรือว่าขนาดที่เราจะทำแค่ไหนเหมาะสมพอดีและระบบบริหารจัดการที่ ท่องกัน อยู่เสมอว่าลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตอันนั้นนะครับเป็นหัวใจสำคัญลองเอาสิ่งที่ผมคุยไปคิดดูแล้วก็ลองจับดูสักพืช นะ ลองไปเดินดูตลาดแล้วดูว่าตัดสินใจจะทำอะไรเริ่มลงมือครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งน้ำแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร